ตกใจที่ชาวเน็ตรู้ได้ยังไง
ใช่คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ มีคนที่ศึกษาอยู่ค่ะ
มีแฟนใหม่ยังคะ
มีคนที่ศึกษาอยู่ค่ะ
ใช่คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ ตกใจที่ชาวเน็ตรู้ได้ยังไง รู้จักกับพี่ๆที่ที่พิมพ์สนิทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ พี่เอมี่มอก็ศึกษาลองคุยกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอมี่มอง
เขาก็แนะนำว่าเออเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ไม่ได้มีบอกคุณสมบัติอะไรค่ะ ใช่ ก็ปกติเลยค่ะ พอได้ลองคุยได้ลองรู้จักเขาก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ ใช่
แล้วเรารักไหมครับเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า
น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ เป็นคนนิสัยดีค่ะ แล้วก็เออเป็นเป็นคนที่แบบ มี energy ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเวลาอยู่ด้วยเราก็รู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ไม่ได้กดดันอะไรค่ะ ก็ค่อยๆทำความรู้จักกันไป ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบให้กำลังใจแล้วก็คอยลุ้นมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายๆคนก็เหมือนแบบส่งข้อความมาให้กำลังใจ แล้วก็เหมือนกับแบบแฟนคลับเขาก็เหมือนเขาเห็นพิมพ์ตั้งแต่เด็กเขาก็เหมือนก็ก็ชอบพูดว่าเอออยากให้เจอความรักดีๆนะอวยพรเราอะไรอย่างเงี้ย ในวัยนี้พิมว่าเราก็เป็นวัยที่โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็อยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะทำความรู้จักให้ให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้เร่งอะไรค่ะ พิมก็เน้นความสบายใจเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เต็มที่นะคะเขาก็ให้ให้ความสบายใจแล้วก็เออ support ทุกๆอย่างที่เราชอบทำเออนินิสัยเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปค่ะ ยังไม่ได้คุยเรื่องสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเป็นช่วงที่แบบว่าศึกษาทำความรู้จักกัน ค่อยๆศึกษาทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้เร่งอะไรเลยค่ะตามธรรมชาติ
ตอนนี้กระชุ่มกระชวยไหมกระชุ่มกระชวย